สวัสดีค่ะดิฉันนางเปรมวดีบุญมีนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของโคกหนองนาโมเดลที่นี่ค่ะ โคกหนองนาของเราชื่อว่าทองสร้อยโคกหนองนา ทำไมเราถึงชื่อทองสร้อย เพราะว่าแม่ของสามีชื่อว่าทองอยู่และแม่ของตัวเองชื่อว่าสร้อย เราจึงเอาชื่อของแม่สามีและแม่ของตัวเองเนี่ยมารวมกันเพื่อให้เป็นสิริมงคลต่อโคกหนองนาของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 56 หมู่ 3 ตำบลคลองนิยมยาตรา อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ เนื้อที่ในบ้านเราจะมีเนื้อที่ทั้งหมด 56 ไร่นะคะ แต่ว่าเราเข้าโครงการกับทางพช.นะคะ พัฒนาชุมชนเนี่ยเพียง 3 ไร่ เราเริ่มขุดโคกเมื่อปี 63 นะคะทำไมเราถึงเข้าโครงการนี้ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบและก็รักและก็ศรัทธาในศาสตร์ของพระราชา ซึ่งตอนที่เดิมทีเดียวเนี่ยเรามีอาชีพเป็นครูนะคะ เราก็สอนแต่ภาคทฤษฎี ซึ่งไม่เคยได้ปฏิบัติจริงเลย เมื่อเราเกษียณอายุราชการมาเราก็คิดว่า ศาสตร์ของพระราชาเนี่ยน่าจะมีประโยชน์ต่อคนในชุมชนนะคะ เราก็เลยหันมาทำโครงการโคกหนองนา ซึ่งศาสตร์ของพระราชาเนี่ยจะบอกเลยว่าเป็นศาสตร์ที่เรียกว่าในระดับโลก แล้วก็ถ้าทุกคนตระหนักจะเห็นว่าคำสอนของรัชกาลที่ 9 เนี่ยเป็นคำสอนที่ให้เราเนี่ยอยู่อย่างพอเพียง พออยู่พอกินพอใช้นะคะ ในศูนย์โคกหนองนาของเราเนี่ยจากการที่เราไปอบรมมานะคะเกี่ยวกับโคกหนองนาเนี่ยก็ต้องมีทั้งหมดเนี่ย9ฐานนะคะ ซึ่งเราก็ปรับให้เข้ากับบริบทในพื้นที่ของเรา 1. น้ำพริกปลากระพงนะคะทำไมเราถึงทำน้ำพริก เพราะว่าปลากระพงเนี่ยเป็นสินค้าเป็นของที่เป็นของดีในชุมชนเรานะคะ ฐานน้ำพริกปลากระพงแล้วก็กล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ เพราะว่าเราปลูกกล้วยเยอะนะคะ เราก็เลยแปรรูปเป็นกล้วยตาก แล้วก็ ปลานิลแดดเดียว แล้วก็จากการที่พช.พัฒนาชุมชนเนี่ยพาเราไปศึกษาดูงานที่พระประแดงนะคะ ก็คือการเลี้ยงผึ้งชันโรง ซึ่งเราเห็นว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ เราเลยทดลองเป็นศูนย์ทดลองนะคะ เลี้ยงผึ้งชันโรง แล้วก็ ภาคเกษตรก็เข้ามาดูแลช่วยเหลือเราในการทำแซนด์วิชปลา บางคนบอกว่า อาจจะไม่เข้าใจนะคะในเรื่องของแซนด์วิชก็คือทำจากฟางข้าวทำไมถึงทำจากฟางข้าว เพราะว่าช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนการเลี้ยงปลา การเลี้ยงปลาเบญจพรรณ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราไปดูงาน ซึ่งเป็นต้นแบบของเราโมเดลต้นแบบของเราคือที่โก่งธนูจังหวัดลพบุรีนะคะ ก็คือธนาคารน้ำใต้ดิน หลังจากที่เรากลับมาจากการศึกษาดูงานเราก็มาปรับใช้ในพื้นที่ของเราที่เป็นน้ำท่วมนะคะ ก็คือทำธนาคารน้ำใต้ดินในระบบปิดค่ะนะคะ แล้วก็การขยายพันธุ์พืชผักเช่น การแบ่งปันเราเป็นศูนย์ เรามีศูนย์แบ่งปันพันไม้ แล้วก็เป็นศูนย์จิตอาสาของอำเภอบางบ่อด้วยค่ะ ยังมีอีกหลายๆฐานนะคะที่เราทำแล้วก็เราพูดในที่นี้ไม่หมด มีไก่อารมณ์ดี มีการเลี้ยงเป็ดปากน้ำแล้วก็ที่เราเป็นแหล่งเรียนรู้ซึ่งมีชื่อเสียงของตำบลเราก็คือเรามีพิพิธภัณฑ์บ้านไทยวดี เรียกว่ามีของในนั้นเยอะค่ะ ถ้าอยากรู้ต้องตามไปดูค่ะค่ะตามไปดูค่ะ ไทยวดีค่ะ พิพิธภัณฑ์นะคะ ในนี้เราก็จะสะสมของค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ เราเริ่มสะสมมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526 ค่ะ ด้วยความชอบส่วนตัวนะคะ เชิญชมด้านข้างในได้เลยค่ะ จะมีความงามอยู่ในตัวของเขา เป็นระนาดที่มาจากประเทศเมียนมาเหมือนกันค่ะ